สวัสดีจ้ามื้อนี้จินสิพามากิน ผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องนะจ้าอ่อนๆเลยยอดผักคะน้านะจ๊ะเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บเด้อค่ะมากินนำกันเลยค่ะอาหารเช้ามื้อนี้พี่น้อง <laughs> เห็นว่าจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจินสิ มากินกันเลยค่ะยอดผักคะน้า อวบๆเลย จินผัดเสร็จใหม่ๆใส่กระเทียมเจียวหอมๆอู้แซ่บ อืม ยอดผัดใส่ปลากระป๋องพี่น้องลองเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บเนี่ย น้ำปลากระป๋องเยิ้มๆเลย นะ ยอดกรุบๆเลย อืม แซ่บลองพี่น้องเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บผัดปลากระป๋องผักคะน้า อืม กรอบกรอบกรุบกรุบเลย ใบ อ่อนๆเลย ต้นก็อ่อนๆกรุบๆอืม มาเด้อจ้ากินข้าวเช้านำกัน <laughs> เสียงดังนิดนึงนะจ๊ะ ข้างนอกมันจะได้ยินเสียงรถ เนี่ยยอดอวบๆเลย อร่อยมาก แซ่บเด้พี่น้องลองกินเบิ่งเด้อ อืม จินก็เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่นะจ๊ะเนาะจังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินเด้อเป็นกำลังใจให้จิน จินก็เพิ่งเฮ็ดเนาะบางทีมันก็บ่เข้าที่เข้าทางแบบมีหยังผิดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเด้อจ้ะเด้อ ให้ไปปรับปรุงแก้ไขอีหยังกะ คอมเมนต์ได้จ้า โอ้ยยอดกรุบๆ อืม ยอดอ่อนๆแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮาก็เพิ่งเฮ็ดช่องเนาะจ้า พี่น้องท่านใดมาหาจินจินกะสิสิกลับไปหาเนาะจ้ะเนาะ ทั้งเสียงรถทั้งเสียงเครื่องบิน <laughs> ฮ้อน อืม กรุบกรุบกรอบกรอบเลยจ้ามากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า อืม ใส่ปลากระป๋องนัวตัวพี่น้อง อืม เฮ็ดน้ำพริกปลากระป๋องก็แซ่บพี่น้องผักหลายๆอืม อืม ผักคะน้าปลากระป๋องเข้ากันเข้ากัน อืม อร่อยมาก ผักคะน้าก็อ่อนๆยอดยอด อิ่มแล้วจ้า สำหรับข้าวเช้าวันนี้ผัด ผักคะน้าใส่ปลากระป๋องนะจ๊ะเนาะอุ้ยแซ่บหอมกระเทียมเจียวไปเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องก็จบลงไปแล้วนะคะจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บนะเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้จินนะเด้อแบบมีข้อสงสัยหรือว่าแบบ ตักเตือนนี่ยังจินกะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเด้อจ้ะเดี๋ยวจินจะอ่านนะจ๊ะเนาะต่อไปปรับปรุงแก้ไขจ้าไปละค่ะพอกันคลิปหน้าจ้าไปละจ้าสวัสดีจ้า